เส้นขนานและมุมภายนอกกับมุมภายในตอนที่หนึ่ง สวัสดีครับเพื่อนๆ คาบเรียนนี้เรายังอยู่ในเรื่องเส้นขนานกันนะครับ แต่จะเป็นเรื่องเส้นขนานที่เกี่ยวกับมุมภายนอกและมุมภายในครับ ก่อนที่เราจะเรียนกันในบทเรียนนี้ พายว่าเราไปทบทวนกับบทที่แล้วกันก่อนนะครับ คลิกที่ปุ่มทบทวนได้เลยครับ การใช้สมบัติของเส้นขนานและมุมแย้งในการหาขนาดของมุมต่างๆ ไม่ยากเลยครับ เพราะว่าเราจะใช้ทฤษฎีบทที่กล่าวไว้ว่า ถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกัน และมีเส้นตัดแล้ว มุมแย้งจะมีขนาดเท่ากัน ถ้าเราจะตรวจสอบว่าเส้นตรงสองเส้นขนานกันหรือไม่ นอกจากจะพิจารณาจากขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดเส้นตรงทั้งสองแล้ว ยังสามารถพิจารณาจากขนาดของมุมแย้งได้ดังทฤษฎีถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่ง ทำให้มุมแย้งมีขนาดเท่ากันแล้วเส้นตรงคู่นั้นขนานกัน และเมื่อนำทฤษฎีบททั้งสองนี้มาเขียนใหม่จะได้ทฤษฎีเมื่อเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งเส้นตรงคู่นั้นขนานกันก็ต่อเมื่อมุมแย้งมีขนาดเท่ากันครับ เรามาทำความรู้จักกับมุมภายนอกและมุมภายในกันดีกว่าครับ
จากรูปเราจะเรียกมุมหนึ่งมุมสองมุมเจ็ดและมุมแปดว่าเป็นมุมภายนอก เรียกมุมสามมุมสี่มุมห้าและมุมหกว่าเป็นมุมภายในค่ะ พายลองดูภาพนี้สิคะว่ามุมใดเป็นมุมภายนอกกับมุมภายในบ้าง
จากรูปเราจะเรียกมุมสามมุมสี่มุมห้าและมุมหกว่าเป็นมุมภายนอก เรียกมุมหนึ่งมุมสองมุมเจ็ดและมุมแปดว่าเป็นมุมภายในครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ พายลองทำดูอีกข้อนะคะ
ได้เลยครับ จากรูปเรียกมุมหนึ่งมุมสองมุมเจ็ดและมุมแปดว่าเป็นมุมภายนอก เราจะเรียกมุมสามมุมสี่มุมห้าและมุมหกว่าเป็นมุมภายในครับ
พายเก่งมากค่ะ ต่อไปเราจะมารู้จักมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดกันค่ะ จากจากรูปเรียกมุมหนึ่งและมุมหกว่าเป็นมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัด ในทำนองเดียวกันเราจะเรียกมุมสองและมุมห้ามุมสามและมุมเจ็ด มุมสี่และมุมแปดแต่ละคู่ว่าเป็นมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดค่ะ พีชว่าเพื่อความเข้าใจมากขึ้นเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ จากรูปมุมคู่ใดบ้างที่เป็นมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดคะ
จากรูปเราจะเรียกมุมหนึ่งและมุมห้า มุมสองและมุมหก มุมสามและมุมเจ็ด มุมสี่และมุมแปด แต่ละคู่ว่าเป็นมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดครับ
ใช่แล้วค่ะเก่งมากเลยค่ะพาย พีชว่าเรามาดูตัวอย่างกันอีกสักข้อก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ จากรูปมุมคู่ใดบ้างที่เป็นมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดคะ
จากรูปเราจะเรียกมุมหนึ่งและมุมหก มุมสองและมุมห้า มุมสามและมุมเจ็ด มุมสี่และมุมแปด แต่ละคู่ว่าเป็นมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดครับ
หลังจากที่เราดูตัวอย่างกันแล้วต่อไปเราไปฟังสรุปจากพี่อพอลโลกันค่ะ
น้องๆครับ เมื่อเส้นตรงสองเส้นขนานกัน แล้วเกิดเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นขนานคู่นั้น จะทำให้เกิดมุมภายนอกและมุมภายในครับ ซึ่งจากรูปเราจะเรียกมุมหนึ่ง มุมสอง มุมเจ็ด และมุมแปด ว่าเป็นมุมภายนอก เรียกมุมสาม มุมสี่ มุมห้า และมุมหก ว่าเป็นมุมภายในครับ และเราจะเรียก มุมหนึ่งและมุมห้า มุมสองและมุมหก มุมสามและมุมเจ็ด มุมสี่และมุมแปด แต่ละคู่ว่าเป็นมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามกันบนข้างเดียวกันของเส้นตัดครับ